น้ำท่วมบ่มีหม่องเลี้ยงพี่น้อง มันลงลุยกินในน้ำเลยบาดนี้ มันเป็นนาเหี้ยพี่น้อง เพราะว่ามันหม่องใดมันก็ไปบ่ได้เด้ มันก็ต้องเอาความอยู่รอดพี่น้องของงัว ลงกินในน้ำเลย เพราะว่าหญ้ามันโผล่น้ำขึ้นมา นี่แหละพี่น้อง ความลำบากของผู้เลี้ยงงัวถ้าบ่มีที่ มีที่อยู่แต่ว่าหันน้ำมันท่วมพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้า พายุเข้าน้ำท่วมเบิดซุหม่องพี่น้อง หม่องที่เลี้ยงงัว มันบ่มีหม่องเลี้ยง มันก็ต้องลงลุย เพื่อความเอาตัวรอดของงัว ลุยน้ำเลยพี่น้อง พุ้น เฮ็ดจั่งใดหันบ่ลงไปก็บ่ได้กินบ่ได้อิ่ม เฟืองก็บ่มี ลงลุยเลย สิไปย้านน้ำตาย อดตายเด้พี่น้อง หันย้านน้ำ ลงลุยน้ำเลย บ่ต้องย้านมัน พุ้น พุ้นแม่หนึ่งไกลๆ พุ้นพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ความทุกข์ยากของพี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อ เทิงราคาตกต่ำ เทิงเงินงัวบ่มีที่เลี้ยงพร้อมพี่น้อง เบิ่งเอาโลดพี่น้อง เพราะความอยู่รอด หันบ่ลงไปกินจั่งซี้ก็จักสิกินอิหยัง เพราะว่ามันบ่มีหม่องโคกพี่น้อง มีแต่น้ำอย่างเดียว ก็ต้องได้ลุยกินตั๊ว อันที่มาคาย้านน้ำบ่ได้กินนี่ พู้นหมู่หนึ่งในกลางน้ำ พุ้นลงไปบ่ได้พี่น้องพุ้น เบิ่งน้ำโลด แต่ว่าบ่แม่นข้าวเด้พี่น้องนี่ เป็นหญ้าหวาย มันยืดนำน้ำพี่น้อง หญ้าหวายยืดนำน้ำ ก็ยังดี เพราะมีนาเหี้ยเขาเจ้าอยู่พี่น้อง นาเหี้ยเขาเจ้ามันน้ำท่วม ไหลมาก็มาลงนำนาเหี้ยเพิ่นนี่ล่ะ มันมีหญ้าหวายแหน่จักหน่อยก็สิพอได้ยู้ขี้เก่าออกอยู่ตั๊ว นี่ล่ะ เอาอีหล่าเลี้ยมไป หากินนำน้ำไปจั่งซี้ล่ะ ลุยในน้ำพุ้นละ ตัวนี้สงสัยปิงยองเพิ่นบ่นี่ ปิงไล่เพิ่นเริ่มขึ้นมาเทิงๆ แล้ว อีหลีพี่น้อง <laughs> ปิงเล่นเพิ่น ปิงเล่นงานเพิ่นมันเลยขึ้นมา ปิงจับหัวนมเพิ่น อุ้ย เดี๋ยวหมู่นั่น หมู่นั่นยังสู้อยู่ หมู่นั่นยังลุยต่ออยู่ บ่ลุยบ่ได้เด้ กินหยัง พุ่น อันปิงบ่จ้องเพิ่นก็บ่ขึ้นมาดอก อันปิงกัดเพิ่น มันก็มีหญ้าหวายพอได้เล็มอยู่พี่น้องหันอยู่ในน้ำนะ แต่ว่าบาดนี้ศัตรูผัดเป็นปีงพี่น้อง ปีงย่องเอา อันปีงบ่ไรบ่ขึ้นโคกดิ ขึ้นมาทั้งโคกมันก็บ่มีหญ้าพี่น้องเพราะว่า มันงัวหลายตัวมันกินทั้งโคกบดแต่ว่าในน้ำมันก็บางตัวมันสู้ได้มันก็ลงไป ทั้งตัวมันก็สู้บ่ได้มันก็บ่ลงไป สู้มันสู้ได้มันก็ลงไปจังซี่แหล้ว แต่ว่าผัดปิงผัดย่องเอานี่แล้วมันก็ขึ้นมาบัด ก็ไข่ก็บ่มีหม่องเลี้ยงพี่น้อง เลี้ยงไปน้ำน้ำจังซี่ล่ะ มาอีหลากินไปนั่นละ เฮ็ดจังไดสู มันบ่มีอันนั้นหญ้าเฮ็ดจังไดก็กินน้ำน้ำไป เดี๋ยวจักหน่อยก็ลงดอกน้ำมันแดดออกและฟ้าเปิดแล้ว อีกบ่ กี่เช้ามือดอกอดเอาหากินจังซี่ละหากินใบไม้ใบไรใบทมไปน้ำน้ำนั่นล่ะ เฮ็ดจังไดมัน กูก็ลำบากคือกับสูนี่แหล้ว หากินจังซี่ตัวซอยเหลือเจ้าของ ก็ไปตัดมาให้กินอยู่ แต่มันก็บ่อิ่มมันหลายโตพี่น้องหญ้ามันก็แย่งกันน้ำคันหน้าก็ได้ มันบ่คือหญ้าเฮาปลูกไว้ปลูกไว้ก็ปลูกได้มีหญ้าอยู่พี่น้อง4ไร่พุ่น แต่ว่าน้ำท่วมมันตัดบ่ได้ น้ำมามันเพียงเงาขาพุ่น น้ำบกพุ่นละจังสิมีหญ้าพอได้เล็มอยู่พอได้กินอยู่ดอกก็อดเอาซะก่อน จักหน่อยก็พาเมื่อดอก บัดเมื่อก็ลุยน้ำเมื่อคือเก่าตัวมันมีแต่น้ำกับน้ำเนาะ นี่ละมองเลี้ยงก็ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลด เลี้ยงไปน้ำหนทางนี่แหละพี่น้อง ลงน้ำให้หน้าบ่ได้เพราะว่ามันน้ำเลิก เลี้ยงไปน้ำทาง ท่านนี่ก็ปลาเข่าพี่น้อง ไปไปไป หากินใบไม้ใบไรไปน้ำฟังนี่แหละ นั่นจะกับปีงไล่พร้อมพี่น้อง กินน้ำทาง ไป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  โอ้ยถูกลงลุยลอยลงพุ่นพุ่น ฟังนี่เป็นหน้าเหี่ยพี่น้องแต่ว่าฟังนี่มันสิเป็นหน้าเขาเจ้าผายเขา เขาก็เลี้ยแต่ไป เพราะว่าพื้นที่มันนั่นน้ำท่วมพี่น้องมันอยู่ใกล้น้ำ นี่แหละ ปัญหาเรื่องมองการเลี้ยงที่เลี้ยงพี่น้องการเลี้ยงงัวมันที่บ่มีเนี่ย ปัญหามันก็คือจังซี่ล่ะมันคือมันลำบากในยามมาเลี้ยงพี่น้องยามมาเลี้ยง ยามน้ำมา มันก็ลำบากแต่หนานี่แหละพี่น้องหนาฝนนี่แหละลำบากยามน้ำแกงมา แต่ว่ายามมันหนาแล้งมันก็ พอมี หม่องเลี้ยงอยู่แถวนี้ก็สิเป็นน้ำแกงมันบกมันก็ หนาแล้งมันก็อันนั้นมีหม่องเลี้ยง ไปเมื่อไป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  พอละซ้ำเนี่ยค่ำละ พุ่นลงในน้ำพุ่น สิกินหยังบ่กินจังซี่ พอได้กินผักบุ้งก็ได้กินว่าหญ้าหวายน้อยหญ้าหวายที่มัน สูงเหนือน้ำนะอันหมู่ย่านน้ำบ่ลงไปบ่ได้ก็ กินน้ำทาง ไปไปไป ไปเมื่อ ไป เฮ็ดจังไดมันบ่มีกินก็อดเอาซะก่อน ซ้ำน้ำลงรออีกจัก20มื้อมันสิบ่ลงบ่ บาง10มื้อ20มื้อมันก็สิแห้งดอก น้ำจนท่วมหลังพุ่นเด้ คันงัวแม่นางแม่สาว นี่ก็สิพาเมื่อล่ะพี่น้อง พาออกเมื่อ มันก็บ่มีหม่องเลี้ยงดอกก็มาจังซี่ล่ะ ก็เพราะเพิ่นได้เล่มได้กินหญ้าในน้ำนี่ล่ะ เพราะเอาตัวรอดจักหน่อย ไปไปไปหันหมู่ได้นั่น คันบ่มาก็จะกินหยัง อยู่เฮือนก็บ่มีเฟือง มีแต่ต่อหญ้าเพิ่นเล่มเหียนๆบัดควายบัดเล่มมีควายพร้อมเด้พี่น้อง ควายก็6-7ตัว แต่ว่าหญ้ามันมีอยู่สวนหญ้าพี่น้องก็วางแผนไว้ดีอยู่ แต่ว่ามันเรื่อง อุทกภัยพี่น้องคือน้ำท่วม น้ำท่วมที่เฮาพอที่เฮามันต่ำ มันก็ลำบากแน่ถ้าน้ำมาท่วมมันพายุบ่เข้านี่ก็ บ่เป็นหยังพี่น้องพายุบ่เข้า มันก็พอได้เลี้ยงได้เกียอยู่หญ้าก็บ่อึดจะได้ขายเพิ่นละหญ้านั่น แต่ว่าเฮามัน น้ำแกงแบบว่าพายุเข้าน้ำท่วมที่ น้ำท่วมแปลงหญ้า มันก็เลยตัดหญ้าบ่ได้หันสิปล่อยงัวลงไปกินมันก็สิไปย่ำหญ้าตาย แต่ไล่มาจังซี่ล่ะ พอประทังชีวิตเพิ่นไปแต่ละมื้อ สู้ไปซะก่อนพี่น้อง แต่ว่าบังเอิญเฟื่องก็เก็บไว้หลายอยู่แต่ว่าหลานน้อยมันเผาพี่น้องหลานน้อยมัน ผู้ใหญ่บ่เบิ่งนั่นล่ะเล็กน้อยมันไปได้กับไฟมาแต่ไสบ่นี่มันมาจูดถ่านเฟื่อง เฟื่อง400-500บ่เหลือจักก้อน ก็เลยไปหาซื้อบ่ได้ ก็ไปได้เฟื่องหน้าปังมาอยู่ หลายร้อยก้อนอยู่แต่ว่ามันก็บ่ทนน้องงัวมันหลายทั้งงัวทั้งควาย นี่ก็ระยะทางไปนี่ก็ว่ามัน200 300เมตรพุ่นบ่พี่น้อง พูนมองไปพุ่น พุ่นเถียงพวกขี้มิ่มพุ่นพี่น้องพุ่น จังสิฮอดโน่น ทางมันพุ่น แต่มองเถียงหลังสีน้ำเงินนั่นก็ ยังบ่แม่นเด้นั่นปูนฟากไปอีก ไปลูกหลาไปเมื่อย่างในน้ำมันย่างบ่ทันเลยอย่าเข้าสวนเขาเด้อ สวนน้ำท่วมเขาเจ้าไปเหยียบพวกไม้เขาเจ้าตายเป็นเวรอีกเด้ พุ่น พุ่นมันย่างบ่ทันเด้ เพราะว่าควายมันตีนเปิม นานนานเข้าสวนเขาเจ้าอีหลีตัวนั้นเฮ้ย เสียหิวพี่น้อง มันบ่ได้กินยาหลายมื้อแล้วมันเลย เฮ็ดหยังมันก็บืนใส่ เสือหิวตัว บ่กินจั่งสิกินหยัง แล้วก็ปีงน้ำมันก็ขึ้นดอก เห็นหญ้าใส่มันลุยลุยเข้ามาโลด น้ำหัวน้ำสวนเขาเจ้ามุนเขาอย่างเดียว มึงเด้ ยังบ่ฮอดเฮียนจ้อย เฮ้ย มันมาแวะกินผักบุ้งซะก่อน น้ำก็จะเป็นน่านลง ลงไป แปลงหญ้าแปลงนี้3 ไร่จมอยู่ใต้บาดาลพี่น้อง น้ำสูงเมตรหนึ่ง ความสูงของน้ำ เมตรกว่าเพิ่นละ หญ้า3 ไร่ ท่วมแมบแมบบ่ได้มีหญ้าให้งัวให้ควายเลยพี่น้อง4 ไร่หญ้าแพงโกลากับหญ้าใน น้ำท่วมประมาณ50 เซนนี่แหละ แต่ว่าถ้าน้ำท่วมแล้วบัดนี้หญ้ามันสิอ่อนแอเด้หญ้ามันสิบางบ่หนา ก็บ่ได้เฮ็ดพันธุ์ง่ายเด้พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดพันธุ์ง่ายน้ำบกลงพุ่นก็ต้องใช้เวลาฟื้นฟูพุ่นอีกอยู่เป็น เกือบเดือนพุ่นเด้มันจังสิเฮ็ดพันธุ์ได้ เพราะว่าน้ำท่วมมันก็สิเป็น หญ้าอ่อนๆคือผักอีหินนี่พี่น้องหญ้ายืดน้ำนะ คันถ้าเอาไปปลูกเฮ็ดพันธุ์บัดถ้าไปถือกัน เหยียบย่ำแน่แล้วก็ซ้ำแล้วก็ตายบาดนี่ก็ต้องใช้เวลาแน่เด้อ บ่ได้ง่ายเด้หญ้าก็ได้ถึงมีหญ้าอยู่แต่ว่ามันปลูกบ่ได้เพราะว่ามัน น้ำแช่มันก็อ่อนแอ คล้ายๆข้าวนี่แหละพี่น้องมันยืดน้ำมันก็ลำมันเรียวๆแล้วก็เป็น หันเฮาไปเฮ็ดให้มันซ้ำมันก็ตายเลยนี่ แหละหญ้า4 ไร่ มันมีสวนหญ้าอยู่แต่ว่ามันปัญหาเรื่องน้ำท่วมมันก็เลย เฮ็ดหยังบ่ได้ให้ควายกินก็ให้กินบ่ได้เพราะมันตัดบ่ได้ สิเฮ็ดท่อนพันธุ์ก็บ่ได้มันอ่อนแอ รอไปอีกเด้อ ก็จักมื้อใดล่ะจะมันจังสิลงน้ำหลังจากน้ำลดแล้วปุ๊บ ใช้เวลาอยู่เดือนหนึ่งการฟื้นฟูจังสิเฮ็ดท่อนพันธุ์ได้ นี่แหละคือเห็นนี่เด้อผู้ใดก็ได้